แท้จริงครับพี่น้อง เราก้าวข้ามมันมาแล้ว ผมมีตัวอย่างหนึ่ง ที่จะชี้ให้เห็นว่า พลังแห่งความดีความสันติของมวลมหาประชาชนเนี่ย เอาชนะ สมุนพญามาร ที่พยายามใช้กำลังอาวุธมาข่มขู่เราได้ ตัวอย่างนั้นคือกรณีที่เกิดกับ การเอากำลังตำรวจ ซึ่งไม่รู้ตำรวจหรือโจรกันแน่เพราะมันแต่งตัวเหมือนกันเลย พยายามไปจับตัวสาธิตเซกัล ผมมีพยานในที่เกิดเหตุที่ถ่ายรูปมาด้วยเชิญคุณยิ่งคุ้มครับมาเล่าเหตุการณ์ให้ฟังและน่าประทับใจมากเพราะมันจบลงด้วยชัยชนะของคนรักสันติไม่ต้องใช้ปืนแม้แต่กระบอกเดียวครับพี่น้องเชิญยิ่งคุ้มครับ ยิ่งคุ้มเล่าให้พี่น้องฟังนิดหนึ่ง อ่าไม่ไม่ดังซะแล้วตัวนี้อ้าวเจ้าหน้าที่ดูหน่อย อ่ายิ่งคุ้มเนี่ย ทำ ถ่ายภาพให้เราถ่ายวิดีโอให้เรา แล้วก็ผลิต เอ็ม วี หลายชิ้นนะฮะวันดังกล่าวที่สาธิตเซกัลเนี่ย
ครับผม
พอทราบข่าวจากมีคนโทรมาบอกแล้วทำไงต่อครับ
เอ่อผมขอเล่าอีกฝั่งหนึ่งเมื่อวานน้องนัทโนเบิลได้ขึ้นมาเล่าแล้วนะครับว่าว่าเกิดอะไรขึ้น
ครับ
เอ่อจริงๆผมอยู่ที่เต็นท์ผู้สื่อข่าวของที่นี่
ครับ
ผมมีหน้าที่จริงๆผมต้องวิ่งออกไปถ่ายวิดีโอคลิป
ครับ
ในในการ ลำดับภาพต่างๆแต่เมื่อวานเนี้ยเมื่อวันก่อนเนี่ยผมใช้ใช้ใช้สื่อออนไลน์ในการต่อสู้
ฮะ ครับ
เรียกมวลมหาประชาชนออกมาช่วยคุณสาธิตเซกัล
ครับ
ครับผมเดี๋ยวจะขอลำดับภาพทีละภาพนะครับแล้วผมจะขอเล่าเรื่องทีละเรื่อง
ฮะ
ภาพภาพนี้เราบอกว่า จับสาธิตบทพิสูจน์ศักดิ์ศรีของผู้ชายใส่กระโปรง
หมายความว่า
หมายความว่า คนดีๆคนที่รักในหลวงคนที่ทำเพื่อแผ่นดิน เราโดนเจ้าหน้าที่ตำรวจโดนอาวุธสงครามเข้าไปจับ
อืม
แห่กันไปจับเป็นเรื่องราวใหญ่โตแต่ทำไมคนชั่วๆเราไม่ออกไปจับมันสักทีเนี่ย
อืม เออ เช่นไอโกตีกับตั้งอาชีวะเป็นต้นอันนี้สรุปเองเลย
ใช่ครับผมเดี๋ยวจะเปิดภาพที่สองต่อไปครับเรามาดูชนิดของอาวุธที่นำจับ เจ้าหน้าที่จำนวนยี่สิบกว่านาย
พูดง่ายๆคือเจ้าหน้าที่เนี่ยไปแบบอาวุธ เต็มเลยจัดเต็มเลยเออตั้งใจว่าเอาให้เอาไว้ตกใจกลัวมามอบตัวจนได้อะว่างั้น
เต็มเลยครับ ทั้ง ใช่ครับจะเห็นในภาพนะครับ
ทั้งๆที่เขาไม่ได้ผิดอะไร
ไม่ได้ผิดอะไรเลยไม่ได้ผิดอะไร
เออ เป็นกบฏเพราะว่าประกาศว่าจะปกป้องสถาบันประมาณนี้
ฮะ อาวุธนี้เป็นอาวุธสงครามทั้งหมดนะครับเป็นปืนกลหนัก เป็นปืนกลหนักจะเห็นว่าใช้ชุดดำทั้งหมดที่อยู่ในกลุ่มนี้ไม่ติดบัตรของเจ้าหน้าที่ตำรวจ
เออ ปกติเจ้าที่ตำรวจต้องมีบัตรแสดงตนด้วยว่าเป็นเจ้าที่ตำรวจแต่นี่ไม่ติดเลยแม้แต่คนเดียว
ใช่ใช่ครับผม ใช่ครับผม
อืมนี่มัน
ซึ่งขณะนั้นคุณสาธิตเซเกาอยู่บนบ้านอ่าดูไอ้นี่ครับ
นี่มัน ไอเนี่ยเนี่ยไอเนี่ย ไอนี่โจรเขมรป่ะเนี่ย
มันมันดูมันไม่ใช่สภาพของเจ้าหน้าที่ที่แท้จริงเลยฮะ
นี่มันสมุนมารโดยแท้เลยนะเนี่ย
ใช่ฮะ
กะว่าไปขู่ให้กลัวอืม
ใช่ครับผม ดูภาพต่อไปครับผม นี่คือเจ้าหน้าที่เหมือนกันไม่ติดบัตรเหมือนกันนะครับ คือไม่แสดงตัวว่าเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่งทนายของคุณสาธิตเซกัลฮะ ได้แจ้งกับผมว่าหมายหมายจับหมายนำจับหมายศาลทั้งหมด
ครับ
เป็นหมายของเดือนสิงหาคมปีที่แล้วเอาหมายนั้นมาจับ
อ่า เอาหมายเดือนสิงหาคมปีที่แล้ว
มาจับ
มาจับเมื่อวานเมื่อวานซืน
เขา ใช่ครับแล้วเขาก็บอกขอดูเอกสารใกล้ๆพอดูเอกสารใกล้ๆเจ้าหน้าที่มีรอยปากกาขีดค่าในเอกสารนั้นแล้วก็บอกระบุด้วยตัวเองด้วยปากกาของตัวเองระบุว่าจะนำจับวันนี้จะเข้าบุกจับวันนี้
อืม เขียนเองเลย
เขียนเอง
อ๋อไอ้นี่หมายปลอมแน่นอนเลยถ้างั้นอ่ะ
ใช่ครับ
อ่า
โอเคครับเปิดภาพต่อไปครับ นี่คือเจ้าหน้าที่เอ่อจะเห็นเสื้อแขนสั้นลายสก๊อต กับทางขวามือนะครับทางขวามือจะเป็นหัวหน้าชุดนำจับ
คนนี้เป็นคนเดียวได้ข่าวที่ติดบัตรตำรวจ
ถูกครับ
เป็นหัวหน้าชุด
ครับผม
เข้าใจว่ายศประมาณพันตำรวจโทอะไรสักอย่างเลย
ใช่ครับใช่ครับ
อ่ะ
ซึ่งตอนแรกหัวหน้าชุดยังไม่มาปฏิบัติการ จะมีแต่ไอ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 แว่นดำเมื่อกี้ฮะที่ออกมาล้อมคอนโดเขาไว้ ไม่มีเจ้าหน้าที่ไม่มีหัวหน้าชุดนะมานำ
อืม
พอ สักพักก็จะมีหัวหน้าชุดมานำปฏิบัติการครับผม
ครับ
ครับผมขอภาพต่อไปครับ อันนี้เป็นคนขับรถของน้องนัทโนเบิล
ไอเนี่ยเนี่ยผมจะชี้ให้เห็นวิธีปฏิบัติ ของคนที่ไม่ได้เคารพกฎหมายแล้วเป็นวิธีปฏิบัติเยี่ยงสมุนมารจริงๆนะฮะ
ฮะ
ก็ใช้กำลังในการข่มขู่คุกคามคนทั้งๆที่กฎหมายเนี่ยเขาให้ปฏิบัติ
ใช่
อย่าง เป็นธรรมกับคนที่ถูกกล่าวหาทุกคนแต่ที่จับไปใช้กำลังเนี่ยไอ้นี่ไม่ใช่ผู้ต้องหา
ครับ ไม่ใช่เลยครับ
แล้วมีชาวบ้านอยู่คือชาวบ้านจะไป
เห็นชาวบ้านเห็นกันเป็นหมื่นๆคนเลยครับชาวบ้านเห็นเป็นหมื่นๆคนเลยครับผม
อ่า เอาเลยกดหัวเขาเลยอืม
กดหัวครับ
แล้วทีนี้
อ่ะภาพต่อไปครับ คราวนี้จับน้องนัทแล้วก็ ใส่กุญแจมือให้นั่งคุกเข่า
โดยไม่มีข้อหาอะไรเลย
ไม่มีข้อหาใดๆถูกต้องครับด้านหลังของภาพนี้นะครับจะมีรถตู้ของของน้องนัทกับคนขับรถ
อยากจับใส่กุญแจมือสักอย่าง อืม จอดอยู่อ่า
จอดอยู่เจ้าหน้าที่เห็นมวลชน มากันเยอะมากเลยจับน้องนัทกับคนขับรถเนี่ยยัดเข้าไปใส่ในรถตู้
ผมผมผมขีดเส้นใต้ตรงนี้นิดหนึ่งตอนนั้นเนี่ยมวลชนเริ่มไปเยอะละ
ครับ
แล้วมวลชนเนี่ยไม่มีปฏิบัติการไม่ใช้ความรุนแรง
ไม่ได้ใช้เลยครับ
ไม่มีอาวุธไปกับตำรวจเลยนะ
ครับผม
ใช้พลังแห่งความสันติแล้วก็บอกตำรวจใช่ไหม
ครับ
บอกว่า
บอกว่าเขาทำผิดอะไร
เออเขาทำผิดอะไรคือใช้พลังแห่งความใช้เหตุผลนี่แหละไปถกเถียงกับตำรวจนะครับถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยคนไม่กล้านะ
ไม่กล้าครับ
ไม่กล้า พอเห็นตำรวจทำแล้วก็ไม่ใช่ธุระของตัวกูเฉยดีกว่า
เรา ทุกวันนี้
อ่า
พี่น้องประชาชนที่ออกมาร่วมต่อสู้เรามาปกป้องคนที่ดีเราใช้อะไรครับเราใช้นกหวีดในการเป่าไล่
อืม
คนที่ไม่ดีเราใช้นกหวีดในการขับไล่อาวุธสงคราม
อืม
เราใช้นกหวีดปกป้องคุณสาธิต คุณสาธิตผมถามหน่อยเถอะว่าคุณสาธิตเซเก้าเนี่ย เขาทำผิดอะไร
อืม
ที่จะต้องถึงกับใช้อาวุธสงครามขนาดนี้มามามาจับตัวคน
อืมอืม อืม จุดที่น่าสนใจก็คือประชาชนที่ไปเนี่ยเขาเชื่อว่าไปปกป้องคนดีคนที่ไม่ผิด แล้ววิธีการที่เขาใช้คือวิธีการที่ดีคือสันติ ก็บอกว่าคุณทำไม่ถูกต้องเขาผิดอะไรพอเจ้าที่ตำรวจใช้กำลังคุกคาม คนเหล่านั้นก็เป่านกหวีดใช้พลังแห่งสันตินี่แหละไปต่อสู้กับพลังของมารที่พยายามจะข่มขู่เราอ่ะเกิดอะไรต่อ
ใช่ เป่านกหวีด หลังหลังจากเหตุการณ์นี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอเปิดภาพต่อไปครับ
ภาพต่อไปเลยฮะ
เปิดต่อไปอีกหน่อยครับ
ต่อไปครับ
จะมีภาพที่เจ้าหน้าที่กับปืนปืนพกสั้นนะครับผม
ภาพต่อไปฮะ ต่อไปอีกครับ
อ่าอันนี้คนขับรถอีกคนโดนจับใส่กุญแจมือด้วยเหมือนกัน
มันจับใส่มันจับหมดเลย
โดนจับหมดเลยเนี่ยเนี่ยครับนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวถอยกลับมานิดนึง
อ่ะภาพนี้เลยดีกว่า
อ๋ออ๋ออ๋อภาพนี้เลยภาพนี้เลย
ภาพนี้ ไม่ไม่เอาโอเคครับ
เออภาพนี้
เห็นไหมครับว่าเจ้าหน้าที่อะฮะขึ้นนก ปืนสั้นรอแล้ว
โอ้โห
นี่คือการจับคนดี คนที่ไม่มีอาวุธหรือเปล่า
อืม
นี่คือภาพที่เห็นชัดๆเลยนะครับซึ่งด้านขวาเนี่ยคนที่มุงมุงเนี่ยก็คือน้องนัทกับคนขับรถโดนโดนจับยัด
ตอนนั้นเนี่ยประชาชนเห็นแบบนี้แล้วถอยหนีไหม
ไม่ถอยครับไม่ถอย
ยังล้อมอยู่ใช่ไหม
ยังล้อมอยู่ครับผม
คนอยู่ประมาณเท่าไหร่
ประมาณเกือบหมื่นคนครับผม
เกือบหมื่นคนครับพี่น้องปรบมือให้หน่อยครับพี่น้องครับอยู่กันเยอะจริงๆฮะ
ครับ นี่คือการปฏิบัติของเจ้าหน้าที่นะครับผม โอเคครับเปิดภาพต่อไปครับ ดูอาวุธสงครามที่ที่นำมาใช้จับคนดีครับ
โอ้โห
ปืน เอ็ม สิบหก ปืนลูกซอง
อืม
ปืนกลมือ
แล้วนิ้วดูนิ้วมัน
นิ้วคือ
นิ้วมันแตะที่โกร่งไกลเลยนะน่ะ
ใช่ครับ
อืม ครับต่อไปเลยฮะ
ภาพต่อไปครับผม นี่คือชาวบ้านนะครับที่ที่เราไม่ได้กลัวอาวุธสงครามจาก
ที่ คือชาวบ้านที่ไปช่วย
ใช่ใช่ครับผม
พอเห็นเหตุการณ์ทำไงครับ
นั่งครับนั่งและนั่งเป่านกหวีดขวางรถ
โอ้โห
ของเจ้าหน้าที่ตำรวจ
นั่งเป่านกหวีดขวางรถเจ้าหน้าที่ตำรวจครับปรบมือให้ด้วย เนี่ยเนี่ยที่กับผมกำลังจะบอกตรงนี้ยิ่งคุ้มว่า พอมาถึงจุดที่คนดีเนี่ย มีความรู้สึกว่าเราทนให้คนชั่ว มันคุกคามข่มเหง แล้วเราก็เห็นว่าธุระไม่ใช่ เรารู้สึกว่ามันทนไม่ได้อีกต่อไปเนี่ย
ใช่ใช่ครับ
เราต้องแสดงพลังของคนดีให้ประจักษ์มือเปล่า
ถูกครับ มือเปล่า
แต่ว่าอยู่กันหลายหลายคนแสดงพลังที่ความเป็นคนดีเอาชนะความชั่วเนี่ยให้เห็นชัดนั่งลงเลยเออแล้วไง
ใช่ครับ อ่ะโอเคภาพต่อไปครับ ภาพต่อไปอีกครับผม
เออเดี๋ยวเดี๋ยวผมถามหน่อยรูปตะเกีย
นี่ดีกว่า
คนที่กลางมือเขาทำอะไร
เขาเป่านกหวีดครับแล้วก็เดินโบกเรียกประชาชนให้ออกมามากขึ้นให้ออกมามากขึ้นครับผม
โอ้โห ปรบมือหน่อยครับผมว่าอีกไม่กี่วันนี้จะเห็นภาพอย่างนี้อีกเยอะเลยเวลาเราไปที่ไหนนะครับก็ต้องมีภาพของคนที่มือเปล่าอะเป่านกหวีดแล้วเดินผ่านน่ะ
ใช่ใช่ ใช่ครับ
เดินผ่านปืน
ใช่ครับ
ไม่มีความกลัวเพราะเชื่อว่าความเป็นคนดีเนี่ยเขาทำอะไรไม่ได้
ถูกครับ
นะครับ และไม่กล้าจริงๆนะเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่กล้า
ผม ผมขอแจ้งเวลาตอนนั้นเป็นเวลาประมาณบ่ายสาม
บ่ายสามฮะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจกับอาวุธหนักขนาดเนี้ย ตรงนั้นมีโรงเรียนคอนแวนต์ที่มีเด็กผู้หญิงกำลังเลิกเรียน
มีเด็กนักเรียนด้วย
มีเด็กนักเรียนกำลังเดินผ่าน
แล้วมันเล่นอาวุธหนักไป
ใช่ครับผมว่าภาพแบบนี้มันไม่สมควรที่จะนำเสนอออกไปเจ้าหน้าที่ไม่ควรถืออาวุธปืน เพ่นพ่านกลางถนนแบบนี้
ครับ ครับ
โอเคครับภาพต่อไปครับ นี่คือมวลมหาประชาชนที่ออกมาช่วยจะเห็นไหมฮะ
แล้วมากันมีนักเรียนอยู่ด้วยนะ
มีครับมีทุกคนมีหมดเลยครับ
เออ
มี
แล้วก็ แล้วก็นกหวีดมากันแบบเยอะนะฮะ
ใช่ฮะมวลชนของเรามากันเยอะมาก
มีพี่บางคนแกใส่เสื้อ พี่ไข่มาแสดงตนด้วยนะนะ
ใช่ โอเคครับภาพต่อไปครับ นี่นะฮะอยากจะให้ดูว่ามวลชนก็จะเริ่มมากขึ้นเรื่อยๆตามลำดับของภาพ
อืมอืมอืม
โอเคครับภาพต่อไปครับ ต่อไปเลยฮะ
อ๋อมีพี่น้องมุสลิมมาด้วยผมเห็น
นี่คือหัวหน้าชุดปฏิบัติการนะครับกับ
ก็ปรึกษากับไอ้โจรข้างๆ
ไอ้ข้างๆนี่ผมสันนิษฐานไม่ได้ว่าคิดว่าไม่น่าใช่เจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยซ้ำไป
ก็ดูดูหนวดมันดิ
ซึ่งบัตรบัตรเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ไม่ได้ห้อยไว้ฮะ
ความจริงนะหน้าตาหมอนี่นะกาดเราหล่อกว่าเยอะเลยอ่ะ
โอเคภาพต่อไปครับผม นี่คือประชาชนที่เป่านกหวีดเห็นไหมครับ
โอ้โหสุดยอดมาก
เป่าโหไล่เจ้าหน้าที่ตำรวจ
คือไปยืนเป่าหน้าปืนเลยอ่ะดูดูพี่ผู้หญิง ที่คลุมผ้าท่านนั้นนะครับ
พี่ฟาตินใช่
ชูมือขึ้นด้วย
ใช่ครับผม
คนข้างหลังด้วย
ทุกคนเป่าไล่แล้วก็ ร้องไห้ด้วยนะครับ
อืม
เจ็บใจที่นี่นี่เงินภาษีของเราเหรอเงินภาษีของเราที่ที่ ที่เราจ่ายให้พวกเขาแล้วเขามาทำอย่างนี้กับพวกเราหรือเปล่า
อืม อืมอืมอืม
โอเคครับขอภาพต่อไปครับ เนี่ยฮะ
โอ้โห
มีการโห่ไล่อยู่ตลอดเส้นทาง
อืม
จนเจ้าหน้าที่ปล่อยตัวน้องนัทกับคนขับรถนะครับ
ต้องปล่อยตัวเลย
ต้องปล่อยแต่ก่อนหน้านี้ครับก่อนที่จะปล่อยตัวเจ้าหน้าที่พอค้นอยู่ในรถของน้องนัทอ่ะไม่เจอ
<laughs> ไม่เจออาวุธ
พยายามยัดข้อหา
อ่า
โดยการอยู่ดีๆก็ไปหาอาวุธปืนพกสั้นมายัดใส่มือคนขับรถแล้วก็บอกว่า
เหมือน เหมือนยัดยาเสพติดเลย
ใช่
ถ้าเป็นเมื่อก่อนที่เราไม่ได้เชื่อในพลังมวลมหาประชาชนและคนดีนะครับทุกคนธุระไม่ใช่เดินหนีกันหมดเห็นแบบนี้นะครับและไม่รู้สึกว่าต้องช่วยเนี่ยไอ้นัดเสร็จนะเมื่อวาน
เสร็จครับ
โดนยัดปืนไปแล้ว
ถูกครับ
แล้วก็ไปต่อสู้คดีในชั้นศาลไปหลุดไหมไม่รู้ไม่มีใครรู้
ใช่ครับ ซึ่งจริงๆเรามีมวลชนเป็นหมื่นที่สามารถเป็นพยานตอนนี้น้องนัทประกาศเลยนะครับว่าใครมีถ่ายวิดีโอคลิปจากโทรศัพท์มือถือต่างๆ
ครับ เขาพูดขึ้นมาเลย
พูดขึ้นมาเลยครับ
อืม
ว่าเอามาใช้เป็นหลักฐานนัท
ครับ
กำลังจะส่งฟ้อง
อ่า
ส่งฟ้องเจ้าหน้าที่ทำเกินกว่าเหตุ
อ๋อฮะฮะ
ครับผม
แล้วไงต่อครับ
ครับอ่ะเปิดภาพต่อไปครับ นี่เจ้าหน้าที่โดนชาวบ้านลุม ลุมโห่ไล่แล้วก็ลุมเป่านกหวีดจนเจ้าหน้าที่เริ่มกดดันแล้วก็เริ่มไม่ไหว
เจ้าหน้าที่ก็ไม่กล้าจับปืนอีกแล้วยกมือขึ้นมาสองข้างยอมแพ้พลังมวลมหาประชาชนแล้วตอนนี้
ไม่กล้า ใช่ครับผม
เออ
นี่ครับชาว จะจะเห็นว่าคนจะเริ่มหนาแน่นขึ้นเรื่อยๆปิดจนแทบจะปิดถนนเลยฮะปิดถนนซอยเล็กๆเองนะครับ
คือ แล้วไปไม่ต้องพูดก็ได้เป่าอย่างเดียวเป่าอย่างเดียวเป่านกหวีดอย่างเดียวเออ
เป่าอย่างเดียวครับ เป่าเป่าแล้ว มีมีต้องใช้ว่าผู้นำมวลชนของของของตรงนั้นนะฮะตะโกนด่าเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าขี้ข้าขี้ข้าขี้ข้าจนเขาทนไม่ไหว
สุดยอดอ่ะ
ทน ทนไม่ไหวผมไม่เข้าใจว่าเขายอมรับหรือเปล่า
ตกใจกลัวกับเมื่อกี้ข้าเออแสลงเป็นคาถาตัวหนึ่ง
อ๋อ ฮะ เป็นคาถาเนี่ยครับเห็นคุณป้าก็ไม่ได้กลัวปืนเลยนะครับ
เออ คุณป้าไปจับจราจรเลยอ่ะ
ครับเรื่องราวคือ พอตำรวจภาพภาพเนี้ยเป็นตำรวจจับน้องนัทกับคนขับรถเข้าไปอยู่ในรถ
อ๋อแล้วชาวบ้านก็ไปล้อมรถ
ล้อมรถแล้วก็
บอกให้ปล่อยออกมา
บอกให้ปล่อยถ้าไม่ปล่อยนัทก็บอกว่า ทุบรถผมเลยทุบรถผมเอาผมออกมาให้ได้เลย
เออ <laughs>
ชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นช่วยกันเจาะลมยางเอาลมยางออกให้รถมันไม่ต้องไปต่อเล้ยครับ
โอ สุดยอดสุดยอดอ่ะ เออเป็นวิธีการที่แบบสันติมากนะ
สันติมากครับ
ไม่มีการไปทุบตีล้อมเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่มีชักปืนออกจากตัวตำรวจแล้วยิงไม่มีอ่ะ
ใช่ครับ
เออยอมทำลายสมบัติตัวเอง
พอ งั้นขอเล่าต่อจากจากจากรถคันนี้
เออ ฮะ
พอรถคันนี้มันไม่มีลมยางยางมันแบนหมดก็ทุกคนก็ช่วยกันเข็นจนเข้าคอนโดคุณสาธิตเซเกา
เออ โอ้โห
และเช้าวันต่อมาเช้าวันต่อมามวลชนก็เติมลมยางให้รถคันนั้นนัทก็ขับรถกลับบ้านไปอย่างปลอดภัย
ประทับ โอ้ประทับใจมากเลย โอ้ประทับใจมากเลย
ครับต้องขอบคุณมวลชนจริงๆครับอ้าวภาพต่อไปครับผม
ประทับใจมากเลย โอ้
นี่ไอ้อ้วนไอ้อ้วนเสื้อขาวนี่ เป็นผมจริงๆก็ถือปืน เอ็ม สิบหก นะครับมีมีภาพอีกภาพหนึ่งจริงๆมันอยู่ใน Facebook ถือถือปืน เอ็ม สิบหก อยู่ หลบหลังมุมตึกอ้วนเนี่ยนะครับ
ไอ้ อ้วนที่ยืนอยู่หลังน้องนัทเนี่ยเหรอ
ครับผม
หน้าตามันเป็นตำรวจเหรอ
ผมก็ไม่แน่ใจว่านี่คือตำรวจหรือเปล่า
มันไม่
เห็นพี่น้องหน้าบอกโจร
<laughs> แล้วไงทีนี้
พอเสร็จเอาปืนภาพที่เห็นเขาเนี่ยตาอ้วนเนี่ยเอาปืนไปไปซ่อนไว้ในรถตำรวจแล้วก็เดินมามือเปล่าแล้วคราวนี้เป็นภาคประชาชนเลย
อ่า เจอพลังมวลมหาประชาชนต้องเก็บปืนซ่อนในรถเลยอ่าเอาเงี้ยอ่า
อ่ะ พอออกมา อยู่ในภาคประชาชนแล้วก็มา มาบอกว่าไกลเกลี่ยว่าพี่น้องกลับไปเถอะไม่มีอะไรทำอ่าใช่เลยทำตัวเนียนเลยครับผม
ทำเนียนทำเนียนไอ้นี่ทำเนียน ทำเนียนทำเนียน
อ่าครับเจอภาพต่อไปครับ
ภาพต่อไปฮะอ่า
อ่าเนี่ย คราวนี้จะเห็นว่าหลายๆคนจะหยิบโทรศัพท์มือถือมาถ่ายพฤติกรรมในครั้งนี้
เออ เออ
ไว้ใช้เป็นหลักฐานให้นัด
เออ
ไว้ส่งฟ้อง
อ่า
ครับผม ครับ
โอ้โห พลังประชาชนนี่มันสุดยอดจริงๆนี่ไง
อ่าภาพต่อไปเลยครับผม นี่ไงฮะ ภาพไอ้อ้วน
เนี่ยไอ้เนี่ยไอ้ทำเนียนเนี่ย
ช่วยช่วยตัดสินด้วยนะครับว่าพี่น้องมวลชนว่าภาพอย่างเงี้ยนี่คือเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือเปล่า
ขอขอขอโทษนะตำรวจไซส์นี้มีเหรอ ไซส์แบบนี้เป็นตำรวจเหรอ แล้วถือปืน
ถือปืนเอ็มสิบหกครับผม
ปืนเอ็มสิบหก นั่นน่ะอืม
โอเคครับ
แล้วดูแต่งตัว แล้วไงต่อฮะ
นี่ มวลชนสีลมแล้วก็ประชาชนที่ไปช่วยคุณสาธิตเซลกาวครับกดดันหัวหน้าชุดปฏิบัติการในครั้งนี้ครับผม
ครับ
อ่าภาพต่อไปเลยครับเดี๋ยวจะมีอีกภาพหนึ่ง นี่คือหน้าเจ้าหน้าที่นะครับหน้าตาเริ่มจ่อยลง
เริ่มจ่อยลงเรื่อยๆเพราะ
จ่อยลงเรื่อยๆเพราะโดนด่า
พลังของพี่น้องประชาชนเนี่ยก็หนาแน่นขึ้นแล้วก็มีความมุ่งมั่น
ครับผม
ในการที่จะบอกว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ยมันไม่ถูกต้อง
มันไม่ถูกต้องครับครับ
ถึงคุณเป็นเจ้าที่ตำรวจใช้กฎหมายก็จริงแต่คุณไม่มีสิทธิ์ที่จะทำเกินเลยกว่าขอบเขต
อ่าภาพภาพนี้ครับ
อำนาจ
ขอนำเสนอเลยครับว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจสุดท้ายขอยกมือไหว้ประชาชนขอเปิดทางแล้วก็ขับรถเข็นไปเลย
โอ้โห นี่แหละชัยชนะนี่แหละชัยชนะที่ผมจะบอกอย่างตัวอย่างนี้
ครับผมอ่ามีภาพอีกไหมครับผม นี่คือ
หลังจากชนะแล้ว
ชนะแล้วประชาชน
ร่วมฉลองชัยชนะกันเอา
ถูกต้องครับ
ปรบมือให้พี่น้องมวลมหาประชาชนของเราหน่อย
จะเห็นไหมครับมีทั้งเด็กนักเรียนมีทั้งผู้หญิงสาวออฟฟิศ
โอ้
ทุกคนไม่ได้กลัวอาวุธสงครามไม่ได้กลัวการกระทำในครั้งนี้เลย
อืม
ทุกคนดีใจที่เราได้ช่วยคนดีๆของสังคมคนที่
คือคนที่ไม่ได้ทำผิดด้วย
ใช่ใช่ครับผมต้องขอบคุณมวลมหาประชาชนครั้งนี้แล้วคุณสาธิตเซเกานะครับฝากขอบคุณมวลมหาประชาชนในครั้งนี้ด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับคุณยิ่งคุ้มครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ผมเอาตัวอย่างนี้มาให้ดูนะครับ